I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ทอนกันนะครับทุกคน ทอนในตอนนี้คือมันเป็นตัวที่เก่งเวอร์มากๆเลยนะครับ ไม่เสียงขั้นโกงนะ แต่ว่ามันเก่งเก่งอ่ะมัน damage มันเนี่ยก็เวอร์อยู่นะ ยิงแรงอยู่นะ เข้าสู่ช่วงกลางเกมมันเนี่ยทอนเนี่ยจะเก่งมากๆเลย แล้วทอนเนี่ยมันมีความสามารถในการไหลได้ด้วย แล้วมันเป็น carry ไหลได้ มันไม่ใช่เหมือนเป็นคิวเลนที่เข้าไปตีใกล้ๆ อันนี้มันเป็น damage จากระยะไกล มันเลยดูเก่งนะใน fight นะ ถ้าเกิดมีตัวตายตัวหนึ่งเนี่ย ทอนมันไหลยิงยับ ทุกคนสามารถไหลได้หมด fight เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูไอเทม rune พลังแฝงนะครับผมสำหรับไอเทมเนี่ยก็จะเป็นเซตนี้เนาะหรือว่าใครจะขายมุรามาสะเป็น Slick Sting ก็ได้ หรือว่าจะไม่ใช้ก่อเกิดเป็น Slick Sting มุรามาสะก็ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าผมชอบเซตเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ safe ที่สุดแล้วนะครับ ส่วนพลังแฝงก็เป็นตายเกิดเหมือนเดิมนะครับ ส่วน rune เนี่ยผมจะใช้เป็น rate 10นะครับในเกมนี้ แต่ว่า rune ของทอนเนี่ยมันใช้ได้ 3 แบบนะครับ นั่นก็คือ Rage Rampage แล้วก็ Awake นะครับผม Rampage เนี่ยจะเก่งในช่วงกลางเกมถึง late game นะครับ ส่วน Rage เนี่ยจะเก่งในช่วงต้นเกมนะครับ ส่วน Awake เนี่ยผมมองว่ามันก็เก่งนะครับผมมันยิงไวดีนะครับ แล้วช่วงกลางเกมมันเนี่ยมันก็คีบ่อยอยู่แล้วนะ แล้วมันได้ความเร็วโจมตีไปอีก 16%เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็แล้วแต่ชอบนะว่าใครจะชอบ rune แบบไหนนะครับผมแต่เกมนี้ผมใช้เป็น Rage เนาะโอเคยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไปด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำในทางการเล่นทอนนะครับผมตอนนี้เป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับ เป็นตัวที่ใช้แบกแรงได้ดีมากๆ เพราะว่าตัวมันเนี่ยเป็นตัวตีไกลที่สามารถไหลได้ครับผม คือใน fight เนี่ยมันถ้าเกิดมีใครตายหนึ่งตัวเนี่ยทอนมันจะทำการไหลแล้วนะครับผมก็คือยิงเละทุกคนยิงตายหมด fight อ่ะคือถ้าใครอยากได้ตัวแบกแรงอ่ะผมแนะนำนะไปฝึกเล่นทอนในตอนเนี้ยมันยังเก่งเก่งมากๆเลย ก่อนที่มันจะโดน nerf นะครับผมตอนนี้แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะโดน nerf นะ มันเป็นตัวที่โดนปรับบ่อยมากๆในช่วงหลังอะตอนแรกมันโดนปรับให้อ่อนลงไปแล้วก็ตอนนี้คือปรับกลับมาเก่งละไม่ถึงขั้นโกงเหมือนตอนนู้นละแต่มันก็ยังเก่งอยู่นะครับผม โอเค การฟาร์มของทอนในช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะฟาร์มช้าหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่า damage มันเบา มันไม่สามารถใช้กระสุนม่วงในการฟาร์ม creep ป่าได้นะครับผมมันโดนปรับไปนะ แต่ว่าการเคลียร์เลนเคลียร์ creep เนี่ยมันยังเร็วอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ก็คือ เราอาจจะใช้เป็นม่วง 2 ไม่ใช่สีฟ้า 2 ม่วง 1 นะครับผมในการเคลียร์ creep ในเลนนะครับ เนี่ยก็กระโดดเข้าไปแล้วก็เป่าเลย ยิงนัดละ600 บวก damage ของกระสุนม่วงไปอีกอะค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับ ทอนเนี่ยทำไมมันถึงเก่ง passive ของทอนเนี่ยมันจะเปลี่ยนลด cooldown มาเป็นพลังโจมตีนะครับผม ถ้าลด cooldown 40% เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเพิ่ม damage มา 80 หน่วยเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ ส่วน skill หนึ่งของทอนเนี่ยจะเป็นการใส่กระสุน สีม่วง สีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะครับผมอ่ะง่ายๆนะครับผมสีม่วงเนี่ยจะทำให้ตีแรง สีฟ้าเนี่ยจะทำให้ตี slow ส่วนสีฟ้าเนี่ยจะทำให้ยิงกระจาย ส่วนสีเหลืองเนี่ยจะทำให้ยิง slow นะครับผม ส่วน skill 2เนี่ยจะเป็นการอัปเกรด skill 1ขึ้นไปอีก อัปเกรดกระสุนของเราขึ้นไปอีก จะเป็นการกระโดดไปข้างหน้านะครับผม ถ้าเกิดเราใส่กระสุนสีม่วงเนี่ยก็จะทำการ ตีไป damage จริงในนัดแรกนะครับ ถ้าใส่กระสุนสีเหลืองเนี่ยก็จะตีติด stun ในนัดแรกนะครับผม ถ้าใส่กระสุนสีฟ้าเนี่ยก็จะตีระเบิดเป็นวงกว้างนะครับ แล้วกระสุนเนี่ยสามารถเอามา mix กันได้นะครับผม ถ้าเกิดม่วงกับเหลืองรวมกันเนี่ยก็จะ ได้ damage ด้วยแล้วก็ได้ stun ด้วยนะครับผม ถ้าเกิด เหลืองรวมกับฟ้าเนี่ยก็จะได้ stun ด้วยแล้วก็เป็น stun หมู่ด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผม โอเค มาเราตอนนี้คือผมเป็นตัวที่ต้องใช้ buff ฟ้านะครับผมแล้วก็อาจจะต้องเอา buff ฟ้าก่อนนะครับแล้วค่อยไปเล่นนะ โอเค ยิงเบามากๆ <laughs> คือไม่สามารถใช้กระสุนสีม่วงในการ ตี creep ได้ต้องใช้ buff ฟ้านะถึงจะช่วยเรา โอ้โหยีน่ามันเข้ามาขนาดนี้เลยวะผมต้องหลบก่อนทุกคน โอเค ยิงไป ยิงไปฟรีๆ โอ้โห โดนจับด้วยไม่น่ารอดทุกคน เหมือนว่าเขาจะได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมเราก็หาช่องทางยิงนะซิล ulti ไปหรือยัง โอเค ulti แล้ว แต่เขาไม่ชิ่งมาหาผมว่ะทุกคนชิ่งมารอบเดียวนะ ผมฟรีนะ fight นี้ น่าจะหมดปะ หมดดิฮายาเตะ โอ้แต่เขาวิ่งแยกกันว่ะทุกคนเขาวิ่งฉลาดนะไม่งั้นนี่ซาต้านี่น่าจะไปด้วยนะครับ โอเค นี้เราก็ การเคลียร์กระสุนเนี่ยก็คือการลาก skill หนึ่งไป เคลียร์ข้างบนนะครับจะไอยกเลิก skill อ่ะนั่นแหละก็คือการเคลียร์กระสุนนะครับ สมมุติถ้าเรายิงกระสุนเนี่ยเหลือครึ่งหลอดเนี่ยเราก็เคลียร์ไปได้เลยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่เคลียร์เนี่ยกระสุนเราก็จะครึ่งหลอด แล้วใน fight เนี่ย มันจะยิงได้น้อยนะครับผม ดูดิการเคลียร์ wave ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับผมใช้ฟ้า2ม่วง1นะครับเคลียร์เร็วมากๆ เล่นบนจริงๆอ่ะ เราต้องไปเล่นโอเคเราได้ซาต้าปะ ยิง ซิลมันมาช่วยว่ะแต่ซิลโอ้โหซูเปอร์แมนไถมาอย่างนี้อุ้ยโอเคเขาไม่จับผมนะ ผมต้องยิงให้ไหลไหลให้ได้โอเคไหลได้ละมาต่อเนื่องเลยทุกคน ไหลได้แล้วก็โอ้ผลักไปไหนวะนะเพื่อนไม่เป็นไรตามยิงไปโอเคไหลต่อยิงไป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 โอเค ไหลต่ออีกทีนึงเรียบร้อยสวยครับ โอ้โห ผมได้ triple kill 2รอบว่ะในก่อน4นาทีอ่ะ ผมต้องรวยมากๆเกมเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราอาจจะไปเอาป้อมกลางเนี่ยยังไม่น่าจะตีได้นะทุกคนเราต้องไปเอา buff ฟ้าก่อนเนาะ โอเค buff ฟ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้ มันจะทำให้เราบวก damage ขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับผม ผมจำไม่ได้นะว่า passive ของมันเนี่ย buff ฟ้า 1% ให้ 4 damage หรือว่าให้ damage มาแค่ 2 หน่วยนะ รู้สึกจะให้มา 4 ปะ ถ้า cooldown 40% จะบวก damage มา 160 เลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค เราก็ไล่ไม่ได้นะทุกคนไฮยาเตะมันเอาผีเสื้อมาด้วยมันค่อนข้างที่จะ slow เรา แล้วมันกด skill 2อีกมันวิ่งเร็วมันหนีเราได้นะ เพื่อนเราเหมือนจะบวกกันในป่าว่ะทุกคนผมต้องไปช่วยแล้วล่ะ กดม่วง 3 เม็ดเลย เพราะว่าเพื่อนเราหยุดให้อยู่นะ โอเค เราก็เก็บ object ต่อนะ โอ้โห บวกนัดละ600ทุกคนโคตรแรงนะกระสุนสีม่วง โอเค คือมันจะเคลียร์ object ได้ง่ายขึ้นนะครับ พวกมังกรใหญ่ มังกรเล็ก หรือว่า Dark Slayer เนี่ย มันจะเคลียร์ได้ง่ายขึ้น เพราะว่ากระสุนสีม่วงเนี่ย มันถูกปรับให้ยิงพวก object เนี่ยแรงขึ้นมากๆเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีผลกับ creep ป่าเนาะ ประมาณนี้ โอเค ยิงไป ตอนนี้เราก็ ช่วงต้นเกมเนี่ยเราก็ฟาร์มไปก่อนก็ได้นะครับผม รอ 5 นาทีเนี่ยเราก็จะเริ่มถ่ายป้อมแล้วนะ เพราะว่าก่อน 5 นาทีเนี่ยป้อมมันอึดทุกคน มันได้แค่ป้อมไอ้เลนมังกรใหญ่แหละ แต่เลนอื่นเนี่ยมันอึดมากๆ โอเค ยีน่าจะกลับเลนป่ะ ผมอาจจะดักทางนี้นะ โอเคเขาไม่กลับนะครับผม แล้วก็เคลียร์ creep ล่างนะ แล้วก็เอาป้อมเลย ถ้ายิงได้นะ ถ้าเขาไม่มากัน เฮ้ยแต่เพื่อนเราก็เลือด low อยู่ทุกคน ได้ไหม ใส่กระสุนก่อน ม่วง3ไปเลยทุกคน ยิงให้เละ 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 เรียบร้อย สวย ป้อมได้ปะ ผมพยายามยิงให้เพื่อน แต่รถระเบิดว่ะ ไม่เป็นไรทุกคน เราอาจจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ ผมอาจจะฆ่าซาต้าได้อยู่นะ ถ้าเกิดซาต้าเขาแบบไม่ มือไวใจไวอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมต้องระวัง อย่าให้เขาสวนได้ อย่างเงี้ยคือผมสามารถเล่นก่อนได้นะ โอเค ยิงไปดิ ยิง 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 ซาต้าไม่มี ulti เหรอ ถ้าเกิดเขามี ulti เนี่ยเขาต้องบินสวนผมแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราเอาป้อมล่างก่อนนะครับผม จังหวะเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นการเล่นทีเผลอนะ ถ้าเกิดซาต้าเขาแบบเขามีสติเขาอาจจะบินสวนผม ผมตายได้เลยนะครับผม แต่เมื่อกี้นี้ผมฉบฉวยไม่ได้ก่อน เราก็มากดดันเอาป้อมกลางต่อนะครับ ป้อมกลางเนี่ยเป็นป้อมที่สำคัญมากๆเลยนะ ถ้าเกิดป้อมกลางเขาแตกเนี่ยคือป่าเขาจะเล่นยาก เพราะว่า creep กลางเราจะดันเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เขามีพื้นที่เล่นน้อยนะครับผม โอ้โห ผมไม่อยากเข้าไป punish นะ ถ้าเกิดเข้าไป punish เนี่ยมัน น่าจะเสียอยู่ผมน่าจะโดนโดดนะ โอเค ไม่ได้ assist ไม่เป็นไร ฮายาเตะวะฮายาเตะวะ ฝืนยิงดิ โอ้โห ผมเรียบร้อย คือ <laughs> ซิลเข้าซาต้าเข้าเนี่ยไม่รอดแน่นอนนะทอน คือเขาเอาซิลมาเนี่ย ถ้าเกิดซิลเล่นดีๆเนี่ยเขาสามารถฆ่าผมได้เลยนะ แล้วก็ซาต้าเนี่ยเป็นตัวที่ผมเกลียดมากๆ ถ้าเกิดมันบินเข้ามาเนี่ยผม หมดทางรอดทุกคน คือเลือดเต็มๆเนี่ยผมก็ตาย ซาต้าบินเข้ามา มันแรงมากๆ แต่ซาต้าเขาไม่ค่อยโฟกัสผมนะ ค่อนข้างที่จะดีหน่อย ยีน่านี่ผมก็ยิงตายได้นะ ยิงดิ ยิงเข้าไปดิ ยิงเข้าไปดิสไลด์หนีอ่ะ โอเค ulti ยิงเข้าไป ไม่น่าถึงทุกคน โอเค ไม่เป็นไร เราได้โอมิอาร์มาแล้ว ผมอาจจะโซโล่คองได้อยู่นะตอนนี้ ยิงเลยแล้วกันทุกคน เพื่อนเราไปดึงเลนบนไว้นะ เพื่อนเราดันบนสูงอยู่นะ เขาอาจจะต้องกลับไปการบนนะครับผม โอ้เขาเปิดตามาแล้วว่ะ เขาเห็นเรานะตอนเนี้ย แต่ว่าไม่น่าทันทุกคน โอเค สมัยพลาดด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราน่าจะต้องปล่อยมังกรบนนะ ข้างบนเรามีบวกทุกคน เราอาจจะต้องไปช่วยเพื่อนแหละ ไม่ต้องอ่านเราต้องไป โอเค เพื่อนเราจัดการได้แล้วว่ะ ต้องดันป้อมกลางว่าช็อตเนี้ย ผมว่าเราต้องดันกลางว่ะทุกคน ต่อให้เราโถมเข้าไปเนี่ยผมอาจจะโดนเขาสวนตายแบบช็อตข้างล่างนะครับผมก็ต้องระวังตัวขึ้นมานิดนึง ไม่นิดแหละเยอะเลย ถ้าเกิดซิลกับ ซาต้ามันโฟกัสผมเนี่ยผมก็น่าจะเล่นยากแล้ว ผมอยากได้บูอ่ะ เพื่อนขอโอ้โหเพื่อนเราฟาดเละเลยทุกคน ไม่เป็นไร ยิง ulti เพื่อตอดก่อนนะ ulti เนี่ยไม่ได้ทำคือเราไม่ต้องเอาไว้ยิงให้เขาตายก็ได้นะ คือยิงเปิดไฟก็ได้ เปิดไฟเนี่ยมันแรงนะ เมื่อกี้เนี่ยคือ 2,000 อะ damage แรงมากๆ เปิดไฟทำให้เขาเจ็บเนี่ยทำให้เขาแบบ กระวนกระวายในการเล่นนะ มาดิซิลมาดิซิลเอาไป3นัดเกือบแห้งนะ ถ้าเกิดดันนั้นคีคือตาย คุยยีน่าเข้าอ่ะ ทุกคนจับเคสวยเพื่อนเราจับนะ กลับไปสวนกลับไปสวน ถลายไป มันจับเพื่อนเราอยู่ว่ะ โอเค ยิงตายไปเลยทุกคน ผมคิดว่าเพื่อนเราน่าจะไม่ตายนะ ผมก็เลยตัดสินใจยิงนะ ซาต้าที่ผมยิงตายแล้วเนี่ย ulti ไปก่อนหนึ่งที ยิงยิง3นัดเรียบร้อยล่วง ซิลยังไงเพื่อน ป้อมกลางเนี่ยต้อง โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ไม่เป็นไร อาจจะได้บนปะ โอ้ยซิลวะ มาดิ ไหลซิลไปดิ ไหลซิลไปดิ ยิงไปดิครับผม ผมว่าเราจบเกมได้แล้วว่ะ ตอนเนี้ย จบอย่างไวด้วยวัน10 นาทีว่ะ ซิลซิลเอาไป ซิลเอาไป เอามาดิเกิดมาอีกเอามาดิยิงอีก ยิงอีก โอ้โห มาดิยิงยันบ่อปะเนี่ย ยิง ยิง ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป โอ้โห จบก่อนทุกคน โอเคสำหรับแนวทางการเล่นทอนเนี่ยก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครสงสัยแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าอยากให้ผมทำตัวเองเนี่ยก็บอกผมได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม